ครับทุกคนสปีกกำลังจะตายอาร์ชอปบริการเติมโลบัคเลดเยอะไม่โดนแบนเติมโลบัคแบบ VIPID ผ่านและเติมตรงกดเกมพาทบัตเติมเงินเติมเกมออนไลน์มีครบจบชัดที่อาร์ชอปลิงก์ด้านล่างคลิกเลยทุกคนรู้จักชาเลนจ์ที่มนชื่อว่าสไปแอนบ a ูน่าชาเลนจ์ไหมครับชาเลนจ์ Challenge นี้เป็นชาเลนจ์ที่เขาว่ากันว่าอันตร,รายมากๆในต่างประเทศและสปีดข,ของเราครับก็ได้ลองทำชาเลนจ์นี้โดยที่วันนี้เราจะเอามาสปอยให้ทุกคนได้ดูก่อนจะไปดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อให้ก เริ่มมาสปีดก็บอกว่ากูน่ยจะดื่มสไป์พร้อมกับกินกล้วยไปด้วยโดยที่เขาว่ากันว่าการกินกล้วยกับสไปร์เนี่ยจะทําให้อ้วกออกมาและประมาณว่าใครที่สามารถกินกล้วยกับสไป์ได้โดยที่ไม่อ้วกเนี่ยก็จะชนะชาเลนนี้ไปกูบอกไว้ก่อนเลยนะว่าอย่าลองที่บ้านสิ่งที่กูกาลังจะทำเ่ยกูไม่เหมืออาชีพไม่ว่าอะไรก็ตามที่กูกําลังจะทํามันอันตรายมากอย่าลองที่บ้านโอเคเข้าใจตรงกันนะ มาเริ่มกันที่กล้วยอันแรกครับของชอบของสปีดรวมถึงเรียวบ่อ,อยไอชว์สปีดได้กินกล้วยเข้าไปแล้วครับทำปากจูมันตูนเรียวบ่อยเลยครับ นี่ขนาดแค่กินกล้วยนะครับยังไม่ดื่มสไปนี่อาการของไอชอว์สปีนก็ขึ้นแล้วครับดูดูมันทําตาเฉยเหมือนกับว่ากล้วยเนี่ยมันจะไปแสลงกับท้องสปีนจะไม่สปีดนี่หลอนขึ้นมาเลยครับเนี่ยอาการมันดีดพอๆกับม้าเลยนะเนี่ย <S <S จากนั้นสปีดก็เริ่มเปิดฝาขวดสไปน์แล้วครับแบบจะกินสไปน์ละทุกคนนับพร้อมกันครับหนึ่งสองสามไอชอสปีดไม่เกิดอะไรขึ้นเลยไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเฮียอะไรเนี่ย สปีดท,ทำหน้าไม่พอใจครับเพราะนี่สปกับกล้วยไปแล้วก็ไม่เห็นเกิดเลยขึ้นคือแบบเหมือนมึงเพิ่งอ้วกมาแล้วแบบเขีียคนหน้าเกียดเลยสปีดไม่เหม่ไรยเกิดขึ้นเลยอะไรวะ นายวองจะมีอะไรเกิดขึ้นไงอะไรวะสปีดก็งงดิครับเพราะตัวเองได้กินเข้าไปเท่าไหร่ก็ไม่มีท่าทีว่าจะเกิดอะไรแไปลกสักทีทุกคนเชื่อไหมครับว่าสปีดเนี่ยโง่โดนหลอกแล้วมันแบบไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยไอ้เหี้ยกูแตะเข้าไปแล้วกูยังข่าวหยาบได้ไอ้ยี่กูเต้นแบบนี้ได้สัตว์เหี้ยอะไรของมันวะไอ้ยี่ไม่เห็นทำอะไรกูได้เลยอะไรของมันแม่งเลยดื่มเลยๆแบบหยาหยุดงั้นเหรออะไรของมึงวะ ให้เวลากูนหน่อยเอ้เยียกูแดกเข้าไปไม่เห็นเป็นเพี้ยอะไรเลยกูไม่ยังขยับได้ปกติเอ้เยียพวกมึงจะเอาอะไรกันนั่หนาวา้สัตว์ต่อไเป็นนใครที่กําลังกินข้าวอยู่ควรจะได้พบกับภาพที่อุจจาตาไม่ใช่ภาพนี้แต่เอาเป็นว่าขครกินข้าวอยู่ก็กินข้าวให้เสร็จก่อนแล้วกัน สภาพของสปีดในตอนนี้คือไม่ไหวแล้วครับแทบตายน้องๆห,หนูอย่าไปลองทําที่บ้าน ห้อ,องดิกูคือสปีดเว้ยกูคือสปีดเว้ยแม่งเอ้กูรู้สึกแบบ เฮีย yeah. มันปั่นปวดเลยกูรู้สึกไม่ดีเลยทุกคนแม่งเฮีย,ยจริงๆเลยเฮีย oh, <shit. S 1> เพื่อทำให้ชาเลนนี้จบสิน้นสปีดจะต้องทำการกระโดดโดยที่ยังมีสไปคยทั้งขวดอยู่ในท้อง พร้อมกับกล้วยคุณคิดว่าจะเป็นยังไงเราไปดูกันครับกิว i ่บับริการรับกดเกมพาร์นในแบบต่างๆมากถึงเลทหตัวอย่างเช่นบอกฟู้ดคิงเลกาซี่ชินโดไลฟ์และยังรับกดผลปีศาจอีกมากมายอีกทั้งยังมีบริการขายไก่ตันบอกฟู้ดแบบตึงๆใครสนใจกดเกมพาร์และไก่ตันต้องที่กิวี่บัคสำเร็จแล้วใช่ปหกูทำถูกปะเนี่ยกูต้องกระโดดเหรอ ไปก็ได้ทําการกระโดดครับโดยที่สไปค์เนี่ยก็ยังอยู่ในท้องแล้วุณคิดสภาพว่าเอาน้ำอารมณ์เนี่ยมาเขย่าเขย่านะครับแน่นอนว่าอีกไม่นานเนี่ยสปีดจะต้องอ้วงแน่นอนกูไม่เข้าใจทําไมแม่งไม่เห็นเป็นอะไรเลยวะร่างกายกูแม่งแปลกเฮี้ยเลยคือกูพยายามแล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นกับร่างกายกูเลยอะไรของมันวะอะไรนะมึงจะต้องกินกล้วยมากกว่าเดิมอย่างนั้นเหรอ ไม,ไม่ไม่คือประเด็นก็คือกูแดกเข้าไปแล้วไงกูแดกเข้าไปกูทําทุกอย่างที่มึงบอกแล้วไม่เห็นมีเฮอะไรเกิดขึ้นเลยกูบอกเลยกูโคตรสบาย <c oughs> โอเคได้ๆเดีด๋ยวกูจะทําอีกรอบนึงแล้วกันแต่กูจะบอกให้ทําไมไม่ได้นะชาเลนนี้แม่งโคตรโง่เดี๋ยวกูจะทําอีกรอบโอเคไหม ตอนนี้สป,ปีดเริ่มกินกล้วยใหม่แล้วครับแต่เปลี่ยนจากกินกล้วยแค่ลูกสองลูกเนี่ยเป็นทั้งหวีแทนแล้วเขาก็เริ่มกินสปค์ครับจนกระทั่งแม่งตายแล้ว,ลวเด็กเข้าไปอย่างนั้นไปได้โบยเอโบอยก็ตายทำทำไม แม่งโทรหาตำรวจอีกแล้วผมกำลังจะตายผมกำลังจะตายกเกิดอะไรขึ้นครับผมคิดว่ามันมีบางอย่างผิดปกติกับระบบก,การหายใจของผมเอ่คือมันเกิดอะไรขึ้นคุณกินอะไรที่แปลกปลอมไปหรือเปล่าคุณบอกผมหน่อยอ่คุณครับคือคุณคือคุณ,คณโอเคหรือเปล่าคุณบอกผมหน่อย คุณต้องบอกผมนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้คุณบอกว่าคุณกำลังจะตายใช่ไหมคุณเกิดอะไรขึ้นครับบอกผมหน่อยอย่างนั้นคุณเชื่อบอกชื่อของคุณได้ไหมครับให้ผมได้รู้ได้ไหมคุณคร้าฟังอยู่หรือเปล่าชมด้วยท้องไส้ผมไม่เคยดีเลยตอนเนี้ โอเคครับผมรับทราบแล้วมันคุณช่วยบอกได้ไหมว่าคุณกินอะไรเข้าไปมันเกิดอะไรขึ้นบ้างอย่างน้อยให้ผมได้รู้มันคือสไป์กับกล้วยมันคือสไป์กับกล้วยครับคุณอ่าโอเคโอเคคุณช่วยบอกอีกครั้งได้ไหมให้ผมได้สะกดหน่อยสไป์กับกล้วยครับเยอะแค่ไหนเอบอกคนไหนว่าคุณกินไปเยอะปวดเฮียเลยมั้ตอนนี้กูไม่ไหวจริงๆว่ะไอเฮียตอนนี้กูปวดท้องมากเลย สไปรมังอยู่ในท้องกูเต็มไปหมดเลยเฮียกูขอโทษจริงๆนะกูไม่ได้ตั้งใจจะให้พวกมึงดูกูอ้วกเลยเฮียมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีมากเลยกูขอโทษจริงๆนะแต่ตอนนี้กูไม่ไหวแล้วอเฮียตอนนี้กูรู้สึกว่ามันเหมือนจะแตกออกมาเลยเฮียมันปั่นป่วนไปหมดอนะมันอยู่ข้างในตลอดเลยกูไม่รู้จะทำยังไงกูขอโทษทุกคนนะกูไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเกิดขึ้น